สำหรับนักร้องดังอย่างแพทริคอนันดาค่ะ งานงอกหนักเลยคุณผู้ชมคะเจอสาวอ้างว่าเป็นแฟนเก่าค่ะ ถูกทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลย ทางด้านต้นสังกัดเนี่ยเขาก็มีการเร่งตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าจากกระแสข่าวในโลกโซเชียลก็คือมีการพากันติดแฮชแท็กก็คือแพทริคอนันดานะคะโอ้โหกระแสนี่แรงมากๆค่ะ หลังจากที่มีสาวคนหนึ่งนะคะ อ้างว่าเป็นแฟนเก่าของนักร้องดังก็คือแพทริคอนันดาค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ภาพแล้วก็คลิปของนักร้องหนุ่มรายดังกล่าวนะคะ พร้อมกับมีการระบุข้อความกล่าวอ้างว่า I'm so sorry but every fan club should know how he did to me ก็คือเขาจะบอกว่าเราขออนุญาตใช้พื้นที่ของเราเนี่ยพูดความจริงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือต้องบอกว่าแพทริกเขาให้ความหวังเรามาตลอด อีกทั้งเราเองก็โดนกระทำทางร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจ จนเราเนี่ยต้องไปเข้าโรงพยาบาล เราไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว เราโดนกระทำมามากพอแล้ว ก็เลยตัดสินใจออกมาโพสต์ลงในช่องทางของตัวเองอะนะคะ ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางด้านของ D U M B Recordings อะนะคะ ต้นสังกัดของแพทริคอนันดาเนี่ยเขาก็มีการออกมาประกาศผ่านทางโซเชียลเหมือนกันค่ะ ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เหตุการณ์ดังกล่าวที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ในโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับแพทริคอนันดาเนี่ยศิลปินจากค่าย D U M B Recordings อะนะคะ ก็จากเหตุการณ์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้เนี่ยเกี่ยวกับแพทริกเขาบอกว่าทางค่ายเองเนี่ยไม่ได้มีการนิ่งนอนใจนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไม่ได้นิ่งนอนใจเลย ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อมูลอยู่ค่ะ และต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ แพทริกคือใคร สำหรับแพทริคอนันดาค่ะ มีชื่อเต็มว่าอนันดาชื่นสมทรงค่ะ น้องเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์นะคะ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ปัจจุบันน้องเองเป็นนักร้องในสังกัด D U M B Recordings นะคะ แล้วก็เออเป็นเครือข่ายเพลงสังกัด Warner Music นั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ ก็รอติดตามมาต่อไปค่ะ